สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวตื่นมาทำข้าวนะ วันนี้เรามีหมี่โคราชเราจะมาผัดหมี่โคราชใส่กุ้ยช่ายแล้วก็ผัดใส่ เอ่ออะไรนะอันนี้
ถั่วงอก
ถั่วงอกอันนี้ไม่ต้องแช่น้ำนะเอาไปผัดได้เลยแล้วข้างในมันก็จะมีน้ำน้ำแบบน้ำให้ปรุงมาให้เราเรียบร้อยอ่ะเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ผัดอย่างเดียว
ซื้อใบใหญ่จัง
แล้วก็ใส่น้ำไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อ่า ค่ะ
ลงเลยลงเลย ขโมยกินปลา
กุ้ยช่ายใช่ไหม ได้แล้วนี่ค่ะเคี่ยวเคี่ยวนะคะ
ฮะ
ก็ต้มทิ้งไว้เลยนะ
ไปรถเหรอ
ไปถอยรถจ้ะนี่นะเราก็ใส่เทมเป้ลงไปด้วยไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันก็จะแห้งลงเดี๋ยวเราจะเอาถั่วงอกมาใส่กับอันนี้มาใส่เลยนะคะนี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ผัดไปเลย ง่ายง่ายมาก เนี่ย
ใช่
ผัดไปเลยค่ะ
ตกที่ไหน
เนี่ยแล้วว่าเอาเอาอันนี้สะดวกกว่าไอ้นั่นอีก สะดวกกว่าช้อนอีก อ่ะเสร็จแล้วปิดไฟเอาแบบแฉะๆแบบนี้ใช่ไหม
อืม
โอเคเอ้ยมันหนักนะ ก็เลยอ่ะให้คุณชายเท มันเละไปไหมอ่ะไม่แน่ใจนะคะเพิ่งผัดครั้งแรกแต่ก็เป็นนะ แต่ก็ได้อยู่เนาะ เสร็จแล้ว